สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนะครับ ชวนชม 1 คันนะครับ คันนี้ก็จะมีแบบนี้นะครับสำหรับม่านหลังไฟฟ้านะครับ คันนี้เป็นตัวที่สวยมากๆเลยนะครับ และเป็นปี 2005 ซะด้วยนะครับ ลองมาชมกันดูเลยนะครับ Teana นะครับ Nissan Teana ปี 2005 นะครับ 2.3 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ จัดทรงใส่ล้อไว้ให้สวยๆนะครับสำหรับใครที่ชอบแนวนี้นะครับ เป็นรถขนาดกว้าง ลองชมดูก่อนนะครับ สีดำจากโรงงานเลยนะครับ สวยงามพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนนะครับ คันนี้ราคา 119,000 บาทนะครับ รถอยู่แถวถนนนิมิตรใหม่นะครับ ใครสนใจลองมาชมดูนะครับสำหรับภายในก็สวยงามนะครับ รุ่นนี้ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า มีแอร์หลังนะครับ เย็นทั่วถึงห้องโดยสารแน่นอน แล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้าตามตัวอย่างนะครับ ลองชมดูครับ รถสภาพสวยงามครับ ยังสภาพดีดูแลไว้ดีครับ ใครสนใจหาไว้ใช้งานไปทดลองขับไปเจรจาต่อรองนะครับ ดูเอกสารตรวจสอบนะครับ เบื้องต้นเขาแจ้งว่าเอกสารพร้อมโอนทุกอย่างนะครับ ถูกต้องหมด สวยครับคันนี้ดูแลไว้งามเลยครับ เสียดายที่รูปมีน้อยเท่านั้นแหละครับ ก็ต้องฝากไว้นะครับสำหรับใครที่จะขายรถนะครับ เน้นถ่ายรูปสวยๆ ถ่ายรูปเยอะๆนะครับ มันจะขายง่ายขึ้นสภาพด้านหลังนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักนะครับ ลองชมดูก่อนได้เลยนะครับ ถ้าชอบสนใจลองศึกษาข้อมูลก็ได้นะครับ ในเทียน่าขับนะครับ ในแฟนเพจ Facebook มีคนใช้อยู่เยอะ อะไรที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่ง ลองเข้าไปศึกษานะครับ ก็ต้องเน้นว่าถ้าใครจะสนใจรุ่นพวก Nissan Teana นะครับ ต้องศึกษาเรื่องช่างหรืออู่เฉพาะนะครับ เพราะว่ามันจะจบทุกอาการนะครับ ไม่ต้องมาซ่อมนานซ่อมบ่อยนะครับ ลองชมดูนะครับ สภาพแบบนี้สวยหรือเปล่าชอบหรือไม่นะครับ ลองชมดูก่อน สวยเน้นให้ไปทดลองขับ ไปดูเอกสารตรวจสอบสภาพรถนะครับ ถ้าชอบโทรเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ